เดี๋ยวอย่าฝากบอกอย่าฝากบอกมันบ่ได้ยิน อ้ายเปลี่ยนอันนี้ก่อน ฮัลโหล
ค่ะ
เป็นได้ เฮ็ดอีหยังอยู่น่ะ
ร้องเพลงค่ะพี่เขาบอกให้หนูเชิญมาแหมหนูก็เชิญมาตัว
ดีแล้วดีแล้ว ร้องเพลงอีหยังอ่ะ
ร้องเพลงพบรักวันเก็บดูกค่ะเพิ่งแต่งจบไปเมื่อกี้นี้
เพลงหยังนะ
พบรักวันเก็บดูกไงอัลบั้มของเราไง
โอ้ยเก็บดูกผู้ใด
เอาพบรักแบบว่าพระเอก MV กับนางเอกเนี่ยแบบ มาเก็บกระดูกอยู่งานศพมันบอแล้วที่นี่ก็แบบเก็บกระดูกไปจับชิ้นเดียวกันวันนี้ก็ปิ้งกันเลยจังซี้พบรักวันเก็บดูก
โอ้ยเพลง
ใน MV น่ะ วางพอร์ตไว้แล้วนะพี่ลำเพลินต้องมาอัดเสียงได้แล้ว
มันจะหลอนเถอะ อัด อัดอะไรนะ
อัดเสียง
หล่ะ
อัด
คือใส่ชุดนอนเร็วแท้
เอามันก็เดึกแล้วเนาะ จะ3 ทุ่มแล้วดินี่
บ่ อ้ายก็เพิ่งสั่งแนวมากิน
พี่ลำเพลิน cover เพลงนั้นหรือยังคะ
เพลงใดล่ะ
รักมา5 ปี
รักมา8 ปีโทคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้เห็นบ่
โอ้ย แต่7 ปีแล้วก็แบบไม่ออกสักทีเนาะ คนเรา
ฮะ โอ้
แต่7 ปีแล้วไม่ออกสักทีนะคนเรา
อะไร จวดป่ะนี่
ไม่ <laughs> จวดค่ะ
ลองให้ฟังนะลองอีหยังลองให้ฟังนะ
ไม่มันลืมแล้วถ้าร้องให้พี่ลำเพลินฟังนะเดี๋ยวหนูจะอัดลง TikTok ให้ฟัง
พบรักวันเก็บโดกเด้อ
ใช่แล้ว
ขอมุมหนึ่ง มุมพิเศษให้คน
เฮ้ยหนูชอบเพลงนี้
อกหักขอขวดหนึ่ง เหล้าแห้งๆกินแก้ซ้ำใจขอเพลงหนึ่ง เพลงจึงซึ้งให้กับความงมงายขอพักกาย พักหัวใจที่มันเศร้าหมองสมน้ำหน้าเจ้าของสมน้ำหน้าตัวเองที่เฮงสวยด้วยความเต็มใจ ขอน้อมรับไว้อาลัยให้ความฮักเธอนี้
แก้วนี้หม ให้น้ำตา <chuckles>
มันต้องเพลงนี้
ชื่อเพลงชื่อว่าบ่ม่วนเนาะ <chuckles>
เพลงบ่ม่วนเพลงบ่ม่วน
เพลงบ่ม่วน <chuckles>
เฮาสิฮักกัน ไปดนดน ตราบจนสิ้นลมสุดท้ายฟ้าบ่ง่ายดินทรายบ่ปีนหินอยู่น้ำฟูขึ้นก็บ่ไหล
อุ้ยเพลงผู้ใดอ่ะ
บอกจากใจขอเว้าเป็นแฟนให้ใจหนักแน่นคือดังภูผาอย่าใจเบาคือบักนุ่นลมสูนต้องไปมากะเล่าเอ็นไปน้ำลมเฮาสิหากันไปดนดน ตราบจนสิ้นลมสุดท้ายฟ้าบ่ง่ายดินทรายบ่ปีนหินอยู่น้ำฟูขึ้นก็บ่ไหลบอกจากใจขอเว้าเป็นแปนให้ใจหนักแน่นคือดังภูผาอย่าใจเบาคือบักนุ่นลมสูนต้องไปมากะเล่าเอ็นไปน้ำลม
เพลงอะไรคะ
เพลง ฮักกันดน
รู้สึกไป cover <chuckles>
ๆจัดไป
<chuckles> <chuckles>
เคยฟังเพลงนี้ปะ
อันไหนคะ
เธอรู้หรือเปล่าว่าฉันเหงา รู้สึกใจโอ้คือสูงเถอะวะ เธอรู้หรือเปล่าเออแม่นแล้ววะเนี่ยเธอรู้หรือเปล่าว่าฉันเหงา รู้สึกใจหายคืนเดือนดับก็วนก็วายคืนเดือนง่ายแห่งคืดน้ำแห้ง แสงตะเวนดับอัสดงคอยลาบอาทิตย์กับแสงคิดฮอดหลายเด้ฮักกะหลายแห่งบ่ได้ละแวงแต่ย้านบ่ฮักกัน ห่างเจ้าวันนั้นคือใจสิขาดบ่เป็นตาอยู่แนวห่างกันบ่เห็นบ่ฮู้ก็คิดนำอยู่ย้านเจ้าเปลี่ยนไป อยู่ไกลคนกำห่างกันคนละฟ้าจักอยู่นำไผ ให้เฮาเติมฮักหล่อเลี้ยงหัวใจคิดฮอดยามใดได้ยิ้มได้ เสมอ หากว่าเธอ บ่แม่นฟ้าลิขิตมา สิฮักแก้วตาที่เจ้ามาลิขิตหัวใจ เฮ็ดให้ฮักเบิดแล้วก็เลยฮักไปเบิดแล้วอยากให้เจ้าฮู้เบิดสุแนวอยากให้มาดูแลหัวใจ จังใดก็ฮักเจ้าแล้วสิบ่ฮักไผอีกแล้วสิฮักเจ้าผู้เดียวนั่นแล้วฮักเจ้าสิบ่ฮักไผ ย่านแต่หัวใจบ่ฮักกัน ย่านแต่คนบ่ฮักกัน ย่านแต่เจ้าสิลืมกัน เพราะหัวใจมันฮักเจ้าหลายหลาย ฮักเจ้าหลายอยากได้ไปเฮ็ดแนว <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูครับ กินข้าวไปก่อน
กินแล้วค่ะ สวัสดีทั้ง 1,200 ท่านนะคะ
ป้าด <coughs> ไปใส่มืออื่นงาน
อุ้ยเพิ่งหันดูตาค่ะ
ไปงานใส่มืออื่น
ฮะ พรุ่งนี้หนูไปซ้อมดนตรีค่ะ
ที่ไหน
ที่ ขอนแก่นนี่แหละ
อ๋อ โอเค มื้อหน้าก็ตื่นเช้าคือกันได้ไปถ่ายละครแต่เช้า
โอเค โอเค
เดี๋ยวก็คงจะไปอาบน้ำนอนแล้วแหละ จังว่ากัน โอเคปะ
ใส่ที่คาดผมของใครหรอ
ของอ้ายเอง
โอเค
โอเคปะเนี่ย
โอเค
โอเคปะ
<laughs>
<laughs> โอเคปะ
ไปอาบน้ำค่ะ
หันซ้ายหันซ้าย เออนี่แหละหันซ้ายเบิ่ง
คนละทางด้วยนี่
เออนั่นละหันรถ
อะไร
เบิ่งซื่อว่าผมยาวไป ผมนั่งนี่หัน เออก็ยาวแล้วล่ะนิดนึงยาวกว่าอีก
เนี่ย
<laughs> โอเคโอเค เดี๋ยวเจอกันเด้อ
ไปอาบน้ำ
โอเคโอเค
โอเคค่ะ
ไอ้ร้องเพลงก่อนจากเพลงก่อนที่ไปอาบน้ำ
โอเค
ฟังเพลงกันนะครับ
บายบาย